ทำนาน้ำก็ท่วมช่วงฤดูแล้งน้ำก็แห้งขอดไม่มีน้ำทำนาเพราะไม่มีสถานที่เก็บกักน้ำไงช่วงฤดูไหลหลากก็ไหลท่วมล้นตลิ่งท่วมพื้นที่ทำการเกษตรของเกษตรกร ช่วงฤดูแล้งก็ไหลผ่านไปเลยทำให้แม่น้ำอิงแห้งขอดนะฮะนี่คือปัญหาเรื่องน้ำ
เพราะความเดือดร้อนของประชาชนคือเรื่องสำคัญ กรมชลประทานโดยสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สอง จึงได้มีการก่อสร้างโครงการประตูระบายน้ำและอาคารประกอบบ้านดอยอิสาน เพื่อแก้ปัญหาพื้นที่ลุ่มน้ำอิง ซึ่งปัจจุบันนะคะดำเนินการก่อสร้างได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะแล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
โครงการนี้ถ้าทำแล้วเสร็จ จะเป็นการช่วยบรรเทาน้ำท่วมน้ำแล้งในลุ่มน้ำอิง เราจะมีการก่อสร้างประตูระบายน้ำที่จะช่วยระบายตอนฤดูน้ำหลาก และก็จะมีเป็นการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง โดยจะมีสถานีสูบน้ำเป็นตัวกระจายน้ำไปให้เกษตรกรในพื้นที่ที่ทำการเกษตรครับ
ก็คาดหวังว่าถ้าโครงการนี้สำเร็จนะครับ ชาวบ้านอีกหลายร้อยกว่าหลังคากว่าครัวเรือนที่จะได้รับผลประโยชน์จากจุดนี้ในเวลาฤดูแล้งจะได้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีครับ ดีใจมากครับ ดีใจแทนชาวบ้านครับ
ดีใจสุดๆนะครับผม <laughs> สุดยอดนะถ้าประตูระบายน้ำตัวนี้เสร็จขึ้นนะฮะเพราะว่าเกษตรกรจะได้มือตาอ้าปากได้นะฮะเรื่องทำการเกษตรนะครับ พืชผลทางการเกษตรก็จะได้รับผลประโยชน์เป็นเต็มที่เลยนะฮะช่วงฤดูแล้งนะฮะเพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่มันทำการเกษตรนะ ถ้าได้น้ำแล้วก็ทุกอย่างดีหมดนะครับผมถ้าน้ำอุดมสมบูรณ์ครับผม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากการก่อสร้างเสร็จ ก็จะต้องมีกระบวนการในการบริหารจัดการน้ำโดยการตั้งกลุ่มใช้น้ำและก็จะมีเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางคือชลประทานจังหวัดพะเยามาเป็นพี่เลี้ยงคอยแบ่งรอบเวรจัดสรรน้ำสู่พื้นที่การเกษตรให้ใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ